เรื่องต่อไปคนไทยในคันไซโอซาก้าและทุกท่านต้องเอาไปใช้อะไรจ๊ะอันนี้อาจจะไม่ได้ขำแต่ว่าได้เนื้อหาสาระที่อาตมาชอบมาก
วันที่ 19 สิงหาคม 2489 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
อยากให้โยมเอาไปใช้ น่าจะบรรยายเพราะคุณพ่อแม่ไม่ทันวันนี้ เดี๋ยวจะเกินเวลา เน้นที่เรื่อง
ก็เสด็จจากแผ่นดินไทยกลับไปทรงศึกษาต่อณประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สามัคคีแล้วก็ เมตตาค้ำจุนคนและโลกแล้วกันนะ พระองค์พระราชสมภพหรือทรงเกิดที่ไหนคุณโยม อเมริกาแล้วทรงศึกษาต่อที่
มาบ่อบิน
สวิตเซอร์แลนด์
ไปยังสนามบินดอนเมืองนั่นเอง
มีคนหนึ่งตะโกนด้วยเสียงอันดังอย่าละทิ้งประชาชนมาทราบภายหลังเป็นพลทหารท่านหนึ่งเกรงว่าพระองค์จะไม่เสด็จกลับมาจึงตะโกนออกไป
เป็นครั้งที่เกิดขึ้น และดูเหมือนว่าจะไม่มี
อย่าละทิ้งประชาชนในหลวงอยากจะตรัสตอบทันทีแต่รถวิ่งผ่านเร็วเกินไปจึงทรงเก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ขออนุญาตใช้คำธรรมดานะจ๊ะ
และจาก ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้า
1 ปีแล้วทรงถ่ายทอดกลับมาว่า
ทรงพระราชนิพนธ์ พระราชทานหนังสือวงวรรณคดี ในเดือนสิงหาคมปี 2490 อีกหนึ่งปีต่อมา ได้ทรงถ่ายทอดส่วนลึกในพระราชฤทัยในขณะนั้นว่า
ต้องจบเป๊ะเลยใช่ไหมมันเกินไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่า
เวลาญี่ปุ่น ฮะ
อย่าละทิ้งประชาชน
เกินได้นิดหน่อย เท่าไหร่
อยากจะร้องบอกเขาไปว่า
35 วิโอ้โหน้อยไป
ถ้าประชาชนไม่ละทิ้งข้าพเจ้าแล้ว
9 นาทีได้ไหม 5นาทีนะ
ข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้
หากประชาชนไม่ละทิ้งข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้65 พรรษาแล้วนะเข้าสู่การครองราชย์65 พรรษา แล้วปีนี้7 รอบ84 พรรษาพระองค์ท่านพระองค์ตรัสอย่างไรพระองค์ปฏิบัติ อย่างนั้นทุกคนทุกท่าน พระราชลมขันน่าจะพอมีเวลาอยู่เล่าเรื่องต่อไปพระองค์บุกป่าฝ่าดงมากก็เป็นเกี่ยวกับ ผิวหนังนะโยมนะแต่มานึกราชาศัพท์ไปทันพระชวีวันนะโยมนะ คุณหมอก็จบด็อกเตอร์มาจากเมืองนอกใหม่ๆสอบถามพระการ ทรงพระครรภ์มานานได้ยังพระยาค่ะ ทรงพระครรภ์คุณหมอมั่นใจว่าต้องเป็นราชาศัพท์อย่างแน่นอน ในหลวงก็แย้มพระสวนแย้มพระสวนคือ ถึงว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ลืมราชาศัพท์ ทรงยิ้มหรือแย้มพระสวนและตรัสว่าคุณหมอเราไม่ใช่ผู้หญิงเราจะไปท้องได้ยังไงเอาอย่างนี้ไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวเรามาคุยภาษาอังกฤษกันก็ได้ก็ตรัสภาษาอังกฤษกันไปสบายใจคุณหมอคล่องอยู่แล้วภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาโยมกริ๊งโทรศัพท์มาแต่เช้าขอสายใครคะขอสายฟ้าหญิงหน่อยใครจะเรียนสายด้วยคะบอกว่าคนที่แบงค์แล้วกันแบงค์ไหนอะคะหน้าคนที่แบงค์ฟ้าหญิงเพคะโทรศัพท์เพคะฟ้าหญิงจุฬาภรณ์รับโทรศัพท์ไปตรัสเสร็จแล้วก็คืนให้ใครโทรมาเพคะฟ้าหญิงเอาก็คนที่แบงค์ไงแบงค์ที่ไหนเพคะนี่ยังเช้าเลยนะเพคะเอาแล้วเธอมีแบงค์ร้อยไหมแหมมีสิเพคะร้อยเดียวเอามาดูสิไหนเพคะนั่นแหละคนที่แบงค์ ใส่แว่นด้วยใช่ไหมเพคะรู้สึกจะมีอยู่ทุกแบงค์นะเพคะ20 50 100 500แบงค์พันมีหมดเลยคนที่แบงค์นี่ใครโยม แปลกเนาะคนกรุงเทพปริมณฑลพบในหลวงสมเด็จพระเทพตื่นเต้นคนบ้านอาตมาจากโคราชชัยภูมิใช้ราชาศัพท์คล่องมากพระยาค่ะเสด็จไปนั่นไปนี่สวยนั่นสวยนี่ในหลวงทนไม่ได้ก็เลยตรัสถามเคยเข้ารั้วเข้าวังที่ไหนหรือเปล่าทำไมใช้ราชาศัพท์คล่องเหลือเกินหาไม่ได้พระเจ้าค่ะคือข้าพระเจ้าคือเป็นลิเกเก่ามาก่อน อ่านมาเหมือนกันอ่านมาเหมือนกัน พอดีตอนนี้แก่แล้วเล่นลิเกไม่ไหวก็เลยมาทำไร่ทำสวนช็อตเด็ดไม่อยู่ตรงนั้นในหลวงทอดพระเนตรไปเห็นนกก็ตรัสถามเอานั้นนกอะไรมีกี่ตัวอ๋อมีอยู่3พระองค์พระยาค่ะ พอดีพระมเหสีบินหนีไปทิ้งพระโอรสไว้2พระองค์ทอดพระเนตรสิพระยาค่ะพระโอรสองค์เล็กยังตรัสอ้อแอ้อ้อแอ้อยู่เลย3เรื่องสุดท้ายเลยแล้วกันรวบรัดตัดตอนอยากได้ยินนะครับตั้งใจเรียนลูก
ไม่เกเร
จะไม่ทะเลาะวิวาทกับคนอื่น
จะไม่เล่นการพนัน
เลิกบุหรี่ให้ได้
จะเที่ยวให้น้อยลง
ผมจะ ทำ ดี
ตั้งใจดูแลแม่ให้ มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
จะเลิกเหล้า ให้ท่าน
มาร่วมกันทำสิ่งดีๆ
67 ล้านคน67 ล้านหัวใจทำความดีคนละหนึ่งเรื่องวันหนึ่งจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น67 ล้านเรื่องเราเป็นหนึ่งใน67 ล้านเรื่องนั้น หลับตา7 รอบ84 พรรษาพระองค์ท่าน84 วินาทีต่อจากนี้ไปอธิษฐานจิตนะโยมนะ บริสุทธิ์ยิ่งให้ยิ่งได้ กรุณาสงสารเห็นอกเห็นใจกันมาอยู่ไกลบ้านไกลเมือง อย่าไปเพิ่มความทุกข์ให้กันเองนะต้องเห็นอกเห็นใจต้องช่วยแบ่งเบา ความทุกข์นั้นให้เจือจางลงไปมุทิตายินดีไม่อิจฉาริษยากัน นะส่งเสริมกันอยากได้ดีเราก็ทำดีของเรา นะพอดีรวมกันมากๆก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สุดท้ายเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขออนุญาตแปลว่าวางใจเป็นกลางอย่าไปเอียงซ้ายเอียงขวาเชียร์คนนั้นว่าคนนี้ เป็นกลางทุกคนทุกท่าน ความดีเรื่องอะไรอย่างนี้อธิษฐานจิตด้วยตัวเองอย่าลืมกตัญญูกตเวทีต่อ ที่ที่เราได้อยู่อาศัยคือประเทศนี้ ต่อประเทศของเรา ต่อโลกใบนี้ของเราด้วย เสร็จเรียบร้อยสาธุหนึ่งครั้งแล้วก็ค่อยยืนขึ้นทุกคนทุกท่าน สาธุยืนขึ้นนะคุณโยมนะ และเมื่อยืนกันแล้วขอให้ทุกคนทุกท่านสงบนิ่งเป็นเวลาพอสมควรปฏิบัติ ประเทศเรานั้นมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ทรงเสวยแล้วเสด็จไม่ว่าเขาสูงเสียดฟ้าสักปานใดถิ่นทุรกันดารสักแค่ไหนพระองค์ทรงดั้นด้นไป ทุกข์ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยคือทุกข์ของพระองค์แก้วแหวนเงินทองพระองค์มีมากพอ ยศถาบรรดาศักดิ์พระองค์มีล้นฟ้าพระองค์หวังเพียงว่าขอให้ประชาชนของพระองค์ท่านทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เป็นพระทำหน้าที่พระให้สมบูรณ์เป็นผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เป็นคุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่สมบูรณ์เป็นลูกเป็นนักเรียนนักศึกษาทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เพียงเท่านี้พระองค์ทรงพอพระทัยแล้วหวังไว้อย่างยิ่งว่าเราทุกคนทุกท่านจะน้อมนำธรรมถวายแด่พระองค์ได้ทั้งหมดแถว ตรง เปล่งเสียงทุกท่านนะ ทุกท่านนั่งลงได้นะพนมมือสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลพิบูลผลผลด้วยความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตแจ่มใสร่ำรวยความสุขร่ำรวยความดีร่ำรวยน้ำใจร่ำรวยบุญกุศลร่ำรวยเมตตาร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่าน ให้ทุกคนทุกท่านมีอายุยืนชุ่มชื่นจิตวันนผ่องโสภิตสำฤทธิ์ผลสุขล้ำสำราญบันดาลดลพละล้นก้าวหน้าสถาพรขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดผ่านให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผ่องภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีงามยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถาสพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมโอ้โหเราก็ได้ฟังธรรมะนะคะจากท่านมหาสมปองกันไปแล้วซึ่ง
วะอภิวาทนาสี ลิส จัง
ครับ
พุทธาป
อิ่มเนาะ
สนุกสนานนะคะแถม
จาย
เออ
แฝงไปด้วย
โน จัตตารโอธัมมา
คารมคมคายแล้วก็แง่คิดที่พวกเราสามารถจะนำไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำ
วัฏฏันติอายุวัน
ครับ
วันนะคะก็หวังว่าคุณผู้ชมนะคะคงจะมีความสุขนะคะแล้วก็อิ่มบุญไปทุกวันหน้าเลยนะคะ
โนสุขัง พ ลัง
ครับแน่นอนนะฮะส่วนในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ศาสตร์แพทย์ทางเลือกนะครับกับรายการนัดกับหมอเหมือนเดิมส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามกันนะครับ
ครับ ค่ะส่วนคุณผู้ชมนะคะซึ่งยังมีปัญหาสุขภาพตอนนี้ก็สามารถจะโทรศัพท์เข้ามาปรึกษากับทีมพยาบาลของเราได้เหมือนเดิมเลยตลอดเวลานะคะตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง
ครับ
2 ทุ่มที่ดร.ทีวีหมายเลขโทรศัพท์ของเราค่ะ 024033456 เหมือนเดิมค่ะ
วันนี้แหมเวลาของเราหมดแล้วนะฮะผมพี่ใหม่
ค่ะ
พี่น้อย
น้องเมย์
แล้วก็น้องเมย์ต้องลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ